ใจนะฮะชีวิตเราเด็กคนหนึ่งเกิดมาต้อง พร่ำสอนเขามากๆแล้วก็ต้องใช้ความเข้าใจอยู่กับวัยเด็กด้วยคือมีแม่ลูกคู่หนึ่งครับ อยู่บ้านตื่นเช้ามาลูกก็ถามแม่ว่า แม่ วันนี้หนูขอใส่กระโปรงได้ไหม คุณแม่บอกว่าไม่ได้ลูกแม่ก็ตอบดีๆครับ ลูกก็ยังไม่จบงั้นหนูขอใส่ รองเท้าส้นสูงได้ไหมคะแม่ ไม่ได้ลูก แม่ก็เริ่มน้ำเสียงหนักขึ้นแล้ว งั้นหนูขอทาลิปสติกแล้วกัน คุณแม่ก็ไม่ยอมนะคุณแม่ไม่เข้าใจแม่ก็บอกไม่ได้ลูก แม่หนูอายุ18แล้วนะทำไมแม่ ถึงห้ามหนูขนาดนี้เอ๊ะสมชายแม่บอกว่าไม่ได้ไงลูก อ๋อ นี่เขาเป็นผู้ชายนั่นเอง ไม่เป็นไรครับผม จริงๆนะลูกจะเป็นชายเป็นหญิงเป็นตุ๊ดเป็นแต่ไม่เป็นไรขอให้เป็นคนดีของพ่อแม่พอแล้วครับ จริงๆเพลงนี้เพลงต่อไปเป็นเพลงของผมเองครับชื่อเพลงว่าจะรักจนกว่าจะรู้ครับ